สบายดีท่านสบายดีข้าพเจ้าธงชัยปรีชา เพชรเมืองลาว เป็น ซี อี โอ ของ PML สองศูนย์สองศูนย์ เป็นที่ปรึกษาของบริษัทโกเดมอนทุกท่านสำนักงานปักเซ่เราตั้งอยู่ที่ Friendship Mall เนาะนี่คือตึก Friendship Mall แต่เด้อ อันนี้คือสำนักงานของท่าน วันนี้ข้าพเจ้ากำลังเตรียมตัวนะจะ ออกพื้นที่ทุกท่านวันนี้มีการไปจัด House Meeting เนาะสวยทีมสางทีม อยู่ไกลเติบพุ่นแหละเนาะออกตอนนี้ก็สหอดค่ำพุ่นที่เนาะ เออไปซอยทีมสางทีมไปเปิดตลาดปุ๋ยทุกท่านเพราะว่าบริษัทเขานี่ขายขายปุ๋ยซึ่งปุ๋ยพืชพืชซึ่งปุ๋ยคน <laughs> เนาะคือว่าเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศกันแล้วกันทุกท่านว่าพวกเฮามื้อนี้ลงไสแน่เป็นจังไดเนาะคุยงานจังไดเพราะว่าเฮาจะได้เก็บกำข้อมูลไว้ลงใน YouTube ลงใน เพจต่างๆให้ตลอดเนาะเพื่อให้ทุกท่านนี่ได้ติดตามข่าวสารเบิ่งพฤติกรรมเบิ่งการทำงานเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีการเดินวิธีการอดทนวิธีการสู้วิธีการสดจากจุดน้อยๆที่เขาที่เขาปลูกกันนะจนต้นมันใหญ่ เนาะเพราะว่าหลายๆคนนี่ หลายๆคนนี่คือเขามาธุรกิจเนาะเขามาในธุรกิจแล้วก็คิดว่าธุรกิจมันสิแบบง่ายๆสบายๆนะสบายๆจะได้คือแบบซิลๆแบบเขามาพวกเขาจะได้กันร่ำรวยอย่างเช่นหลายคนจะคิดตรงนั้นอืมบัดนี้พ่อว่ามาเฮ็ดมาทำแล้วบ่มีความสู้บ่มีความทนบ่มีการเดินแผนบ่มีงานบ่มีขันบ่มีตอน เขามาเลยสิรวยมืออื่นมือฮื้อ เอ่อวิ่งไล่ยางตายแต่ว่าบ่มีแบบบ่มีแผนว่าเฮาสิมีรายรับแบบมั่นคงจังได ต้นไม้ที่เฮากำลังปลูกเฮาต้องรู้ว่าเฮากำลังปลูกต้นอิหยังอยู่ หรือว่าเฮามีเจตนารมณ์ที่จะปลูกต้นอิหยังอยู่ในสวนของธุรกิจนี้นี่ เนาะคืออย่างข้าพเจ้าเนี่ยข้าพเจ้าเน้นปลูกกินแบบ passive income แบบปลูกต้นได้ใหญ่ได้ยาวๆข้าพเจ้าจึงทุ่มทุนบ่ว่าจะทุนแรงงานทุนที่เป็นเงินทุนแห่งกายทุนทุกอย่างพลังจิตพลังใจจากประสบการณ์ที่ข้าพเจ้านี่ไปฝึกตัวเองมา สิบห้าปีทุกท่านในวงการนี่ก็เลยรู้ว่าเออคนที่เขามาน่ะบุ้มบัมบุ้มบัมบุ้มบัมแล้วก็หายไปมันก็บ่อึดมาบุ้มบัมบุ้มบัมบุ้มบัมไหลหลาคำส้มคำย่อมื้อนึงบ่ได้ตามนั้นแล้วก็หยุดเออหลายคนเขามา แบบส่วนหลายกับ คนแบบ อยากให้เขาส้มอยากให้เขาย่องเงี้ยแหละคำว่ารวยมันก็บ่ได้ง่ายขนาดนั้นในธุรกิจนะ คำว่ารวยชีวิตมันก็ต้องซ้ำว่าได้เงินก่อน ได้เงินเทื่อละร้อยสองร้อยเทื่อละพันสองพันก่อนถ้า ได้จากจุดนี้ก่อนเนาะ จึงบอกถึงว่าหลังจากนั้นก็เริ่มได้เงินหลักหมื่นหลักแสนหลักหมื่นแล้วก็มีเงินเก็บใส่แน่มีเงินเดินตลาดมีเงินพาทีมงานเดินแล้วก็เก็บพอเก็บแล้วเก็บไปเก็บมาเก็บมาก็ไปลงทุน ลงทุนกับองค์กรเพื่อจะปลูก passive income ปลูก passive income ปลูกแล้วจึงคอยคำว่ามั่งคั่งแล้วก็รวยร่ำรวยเศรษฐีของของธุรกิจเครือข่าย บ่แม่นอยู่ซื่อเขามาแล้วเขารวย <laughs> อยู่ซื่อเขามาอลังการบ่มีหรอกท่านท่านไปเบิ่งหลายๆคนไหมท่านไปเบิ่งหลายๆคนแม่ท่านที่เขาเข้ามาแล้ว หลายคนเข้ามาทีนี้ปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มขายของส่งของอลังการบุ้มบัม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 รวยรวยเย็ดเย็ดได้เงินเท่านั้นเท่านี้ ผ่านไปหนึ่งเดือนผ่านไปสองเดือนผ่านไปสามเดือนย้อนคือไอ้คนที่เจ้าไปปลูกไว้ตอนเด็กๆกันไปทางไหนหมด คนที่จะไปสร้างตอนเด็กๆเอาเขาพังงานที่เจ้า แบบชื่นชมยินดีกันฉลองกันเรียกกันอลังการไปไซเบิด สุดท้ายก็เหลือที่เจ้าตัวคนเดียวกับบ่กี่คนที่เจ้ามีผลประโยชน์ร่วมกัน นะอันนี้มันบทพิสูจน์ว่าคำว่าธุรกิจเครือข่ายที่จะจะปลูกต้น passive income ปลูกต้นองค์กรมันอยู่ใส่ เนาะฉะนั้นคือตัวข้าพเจ้าเนี่ยวัตถุประสงค์ในการเฮ็ดธุรกิจมันบ่ได้คือกัน ข้าพเจ้าไม่เฮ็ดธุรกิจเครือข่ายนี่เฮ็ดเพื่อสร้างทรัพย์สินที่เป็น บุคคลเกิดว่า human asset ข้าพเจ้าเฮ็ดธุรกิจโดยความรู้ เฮ็ดธุรกิจโดยปัญญา เฮ็ดธุรกิจโดยความเข้าใจจริงเฮ็ดธุรกิจโดยความตั้งใจอยากให้มันเกิดให้มันเป็น เนาะต้องการให้มันเป็นแบบใดประสบการณ์ข้าพเจ้าสิบห้าปีบ่ได้ไปสมัครมาแล้วเอาของไปเดินขาย หรือว่าสมัครมาแล้ว นั่งคอยคอยความสำเร็จหรือสมัครมาแล้วคาดหวังคนอื่นเสียให้บ่ได้มีทุกท่าน บ่ได้มีเนาะฉะนั้นข้าพเจ้า ไปเฮียนหูเอาประสบการณ์จริงประสบการณ์ลุยไปเบิ่งไปลิ้น เฮ็ดทุกวันแก้ปัญหาทุกวันเฮ็ดทุกวันเดินทุกวันศึกษาทุกวันเอาจริงทุกวัน จนเกิดผลลัพธ์ที่เฮ็ดผ่านๆมาจนมีชื่อเสียงจาก no name จนมีจนเป็นแบรนด์เนม จนหลายคนก็มีความต้องการเอออยากให้อาจารย์ธงชัยมาอยู่ในองค์กรเด้ เอออยากให้เรามาอยู่องค์กรในบริษัทเขาได้คือสิคักมาปั่นอยากให้มันเป็นแบบนั้นบลาบลาบลายิ่งใหญ่คือเราเคยผ่านมาอู้คือสิคักแหละถ้าอยู่ในองค์กรของข่อยถ้าอยู่ในบริษัทของข่อย ต่างๆหลายคนก็สอนสิแต่ท่านรู้ว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าเริ่มเฮ็ดเริ่มทำหรือว่าข้าพเจ้าสร้างสร้างที่ใหญ่ข้าพเจ้าลงทุนอย่างนี้ ข้าพเจ้าลงแห้งอย่างนี้ข้าพเจ้าทำอีหยังแหน่เป็นขันเป็นตอนมีระบบระเบียบมีปัญหาแก้ไขปัญหาเตรียมทุนเตรียมห้อนเตรียมใจในการเดินนี่ขนาดใดนี่ หลายคนบ่ฮู้แล้วก็วิธีข้าพเจ้าเริ่มเฮ็ดนี่ทำบิดนี่เฮ็ดจังได๋นี่ ท่านก็บ่ฮู้เขามาปั๊บหลายๆคนนี่โดยเฉพาะ upline หรือว่า แม่ทีมหรือว่าคนใดก็ตามที่อยู่เหนือขึ้นเข้าไปในในองค์กรของบริษัทมีความคาดหวังแบบนั้นบ่ได้อยากให้ดังใจเจ้าของเอออาจารย์ธงชัยคือบ่เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดจังซั่นบ่ได้เด้เฮ็ดจังซั่นมันซ่าเด้เขาบอกเขาบ่เจ้าเก่งอะบ่เจ้าเฮ็ดเองโดยวิธีของบ่เจ้าอย่ามายุ่งกับข่อย ข่อยสิเฮ็ดในวิธีของข่อยถ้าข่อยเฮ็ดวิธีของข่อยเนี่ยมันบ่ได้ข่อยสิเศร้าเองเจ้าเข้าใจบ่ เพราะข่อยมาเฮ็ดธุรกิจเครือข่ายข่อยมาสร้างธุรกิจของข่อยเพราะข่อยเข้าใจว่าธุรกิจเครือข่ายคือธุรกิจที่ข่อยสามารถเป็นเจ้าของร่วมอาจจะบ่ได้เอาทุนนี่ไปร่วมกับเพิ่นแต่ข้าพเจ้าใส่สติปัญญาใส่ประสบการณ์ใส่ความรู้ข้าพเจ้าต้องการใน ในเวียกเครือข่ายหนึ่งเลือกเครือข่ายเพราะอย่างเพราะว่ามันมีอิสระ อิสระทางความคิดอิสระทางคำเว้าอิสระในการบริหารจัดการเฮ็ดจะได้ก็อยากขอได้ทีมงานเติบโตถ้าบ่เติบเติบโตเขาสิเฮียนใหม่ว่าเขาเฮ็ดจังมันสิเติบโตแต่ข้าพเจ้าเชื่อว่าประสบการณ์สิบห้าปีผ่านมานี่มันก็สอนข้าพเจ้าพอแล้วแหละ เข้าใจทุกทิศทุกทางเข้าใจปัญหาเข้าใจว่ามันล้มเหลวจังไดแก้จังไดข้าพเจ้าฮู้และเมื่อฮู้นั่นแหละข้าพเจ้าจึงเอาทุนพลังจิตพลังใจพลังกายพลังทุนที่เป็นเงินข้าพเจ้ามีเงินอยู่แล้วในบัญชีเอาเงินในบัญชีเนี่ยมาสร้างทรัพย์สินในธุรกิจเครือข่ายเกินว่าสร้าง human asset ข้าพเจ้าบ่ได้เฮ็ดคือธุรกิจคือคนอื่น ห่อนห้นกระวนกระวายวิ่งไล่ล่าอยากให้เธอคนอื่นยอมอยากให้เธอคนอื่นซุ่มอยากให้เธอเงินคอยเข้าใจแต่ความถนัดบ่เหมือนกันข้าพเจ้าบ่แม่นท่านท่านก็บ่แม่นข้าพเจ้าบ่ได้คือกัน ฉะนั้นเมื่อเฮามาเฮ็ดหยังในธุรกิจอันนี้คือว่าอย่าก้าวก่ายกัน เขาจะว่าอย่าก้าวก่ายกันอย่าวุ่นวายกันอย่ามาเปรียบเทียบกันอย่าเปรียบเทียบข้าพเจ้ากับคนอื่นเลือกคนอื่นนั้นไปเปรียบเทียบกับข้าพเจ้า เพราะว่าอนาคตไปท่านจะได้กระเพกข้าพเจ้าแน่นอนฉะนั้นข้าพเจ้าเฮ็ดเวียกเป็นองค์กรขับเคลื่อนเป็นองค์กรข้าพเจ้าบ่ได้มาเฮ็ดคนเดียวบ่ได้มาหิวกระหายเงินวิ่งไล่ขายของบ่พ้นเขาบ่แม่นข้าพเจ้าบอกก่อนเด้อข้าพเจ้ามาเฮ็ดธุรกิจขายเพื่อสร้าง human asset สร้างบุคคลมาเป็นทรัพย์สินจากตามความสามารถของเขาธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่เปิดโอกาสให้คน ธรรมดาคนที่บ่มีทุนคนที่ได้ด้อยโอกาสที่ข้าพเจ้าเชื่อมาแบบนี้เพราะข้าพเจ้าก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่บ่มีทุนแต่ด้อยโอกาสมา เขามา มีทุกวันนี้ได้จากธุรกิจเครือข่ายขายตรงอันนี้คือให้เครดิตเครือข่ายเลยเพราะชีวิตข้าพเจ้าคือนักธุรกิจเครือข่ายขายตรงฉะนั้น เมื่อโอกาสมันมาแบบนั้นข้าพเจ้าได้ พัฒนาตัวเองหล่อหลอมตนเองได้เห็นว่าเออมันมีโมเดลธุรกิจเดียวเท่านั้นท่านที่สามารถเปลี่ยนผีมาเป็นคน <laughs> และเปลี่ยนคนไหนมัน คนป่าเนี่ยมาเป็นคนเมืองจากคนเมืองมาเป็นคนที่สามารถทำเงินทำทองได้คือธุรกิจเครือข่าย MLM เมื่อแบบนั้นข้าพเจ้าก็เชื่อมั่นแบบนั้นก็เลยเอาแนวทางต่างๆมาสร้างตัวเองเออมันลุยลองเบิ่งเบิ่งเปลี่ยนผีเป็นคน เนาะเปลี่ยนคนมาเป็นคนเมืองเปลี่ยนคนเมืองมาเป็นคนที่มีเงินที่อยู่รอดได้ในสังคมเมืองนี่จากธุรกิจเครือข่ายแนวใดหลังจากนั้นข้าพเจ้ามองว่าเออมันเป็นความจริง ธุรกิจเครือข่ายบ่แม่นธุรกิจที่หลอกลวง บ่แม่นจ้ะธุรกิจเครือข่ายบ่แม่นธุรกิจที่หลอกลวงธุรกิจเครือข่ายบ่แม่นธุรกิจที่ต้มตุ๋นคนที่ไอ้สิ่งที่ต้มตุ๋นบ่แม่นระบบคือธุรกิจเครือข่ายคือตัวเจ้าเองต้มตุ๋นกันเองเนาะทีมกันเองต้มตุ๋นกันเองฉะนั้นมื้อนี้เนาะข้าพเจ้าเฮ็ดธุรกิจจงเข้าใจว่า เป้าหมายนี่ของแต่ละคนมาบ่เหมือนกันอย่าเปรียบเทียบกัน เนาะอย่าเปรียบเทียบผู้นั้นกับผู้นี้ ผู้นั้นเฮ็ดคักอันนี้บ่คักคนที่เปรียบเทียบก็เพื่อหยังเพื่อหวังให้คนอื่นวิ่งจังตายสร้างผลประโยชน์ให้เจ้าของฉะนั้นท่านสังเกตเบิ่งให้ดีเนาะ ธุรกิจจะเติบโตจากเฮาเป็นผู้ให้คำว่าผู้ให้อย่าสิเป็นเพียงคำเว้าพฤติกรรมบ่มีเพียงโง่ถ้าเขาเบิ่งเขาจักว่าเจ้าให้จริงหรือให้เพื่อหวังหยัง ฉะนั้นอันนี้คือที่แนวแน่ข้าพเจ้ามุ่งมั่นอย่างเดียวคือสิ่งไหนที่ข้าพเจ้าบ่คิดข้าพเจ้าบ่ทำข้าพเจ้าบ่ได้ต้องการคำส่งบ่ได้ต้องการคนมาเลียบ่ต้องการคนมาย้อนย้อนย่อสรรเสริญข้าพเจ้าถือย้อนย่อสรรเสริญมาเบิดชีวิต เออข้าพเจ้าบ่ได้มักคนมาเลียแล้วก็บ่เลียไผ ตายซะดีกว่าอยู่ข้าพเจ้าเป็นคนแบบยึดติดในสิ่งที่ตัวเองเป็นตัวสั่งเพราะข้าพเจ้ามีทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่ให้มาที่พระเจ้าให้มาที่เทวดาให้มา เออก็คือการเป็นตัวตนของเฮาค้าขายในตัวตนของเฮาจริงใจในตัวตนมีแบรนด์ของเฮาถ้าเขาไปเฮ็ดคือเจ้าถ้าเขาไปคือเจ้า แล้วเขาจะเกิดมาเฮ็ดหยังข้าพเจ้าเป็นคนหนึ่งที่พิเศษนะตรงนี้ฉะนั้นถ้าว่า อยาก ขับเคลื่อนร่วมกับข้าพเจ้า ให้เข้าใจแนวนี้ว่าแนวทางเขาเดินจังใดไปจังใดก้าวจังใดเออถ้าผู้ใดดังจังข้าพเจ้าว่างไว้ข้าพเจ้าก็บ่เฮ็ด บ่อึดดอกบริษัทบ่อึดดอกทุกท่านวิธีหาเงินข้าพเจ้าบ่ได้สนใจใช่ไหมเปรียบเทียบนั่นเปรียบเทียบนี่โดยที่แบบว่าเอาเฮาไปข่มขู่คนอื่นหรือเอาคนอื่นข่มข้าพเจ้าบ่ได้ต้องการต้องการอยู่ไผอยู่ลาวงานไผงานลาวไผเก่งก็เฮ็ดเอาไผมักจังไดก็เฮ็ดเอาไผอยากรวยก็เฮ็ดเอาติเรื่องของเขาแต่เรื่องของข้าพเจ้าบ่มีสิกินข้าพเจ้าบ่ได้ขอผู้ใด อืมทีมงานข้าพเจ้าทุกคนเขาก็แฮปปี้ในสิ่งที่เขาทำข้าพเจ้าฮู้ดีว่าเขาก็ยังกำลังทำอีหยัง กำลังอยู่ในขั้นตอนใดกำลังสิก้าวไปทิศทางใดฉะนั้นบ่มีไผฮู้ดีในงานที่ข้าพเจ้าทำทอตัวข้าพเจ้าเองฉะนั้นข้าพเจ้ามีความสุขอยู่ข้าพเจ้าแฮปปี้อยู่ข้าพเจ้าพอใจอยู่ฉะนั้นข้าพเจ้าจะเดินสายเดินงานในสิ่งที่ข้าพเจ้าเป็นตัวตนของตัวเองเท่านั้นอันนี้คือฝากไว้ให้ทุกท่านได้ฟังได้คิดตามนำเด้อทุกท่านเด้ออย่าอย่าสิอย่าสิมาอยู่วุ่นวายกัน เพราะว่าธุรกิจเครือข่ายคือธุรกิจอิสระ ธุรกิจให้โอกาสผู้อื่นโดยจริงใจ บ่แม่นธุรกิจคาดหวังแต่คาดหวังมันถูกต้องแต่เจ้าต้องไปเฮ็ดในสิ่งที่เจ้าคาดหวังอย่าเอาคำบอกของเจ้ามาสั่งเฮาโดยที่เจ้ายังเฮ็ดบ่เป็น เอออย่าสิเอาคำบอกของเจ้าเนี่ยมาสั่งนั่นอันนี้ย้อนเขาว่า อย่าสิเอาคำบอกของเจ้าต่างๆน่ะมาสั่งเฮาโดยที่เจ้าเองก็ยังเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่เป็นทำบ่เป็นเออบ่ได้ทุกท่านเนาะฉะนั้นงานของข้าพเจ้าต้องการเดินตามแผนงานที่ข้าพเจ้าเซ็ตไว้แล้ว ตั้งค่าไว้แล้วเป็นปีสองปีสามปีว่าเขาสิปลูกเป็นแบบใดใหญ่จะเหมือนเขาปลูกทุเรียนนั่นแหละทุกท่านปลูกทุเรียนปลูกสามมื้อให้มันใหญ่เก็บผลมันเป็นไปบ่ได้ปลูกสามเดือนเก็บผลเป็นไปบ่ได้มันต้องเป็นอายุการของมันเจ้าสิมีปุ๋ยดีที่สุดในโลกเจ้าเจ้าก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดให้ต้นทุเรียนนั้นใหญ่ได้ภายในเวลาที่ผิดปกติของมันทุกท่านให้เข้าใจเนาะข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทำอยู่นี่คือเส้นทางที่สร้างชีวิตเจ้าของตราบใดที่ข้าพเจ้ารู้สึกว่ามีความสุข มีอิสระทีมงานแฮปปี้ทีมงานมีความสุขมีอิสระเขาอยู่นำข้าพเจ้าได้นั่นคือสิ่งที่ข้าพเจ้าเดินทางได้ถูกต้อง ส่วนสิมาถามผลลัพธ์นั่นผลลัพธ์นี่อันนั้นคือเจ้าคาดหวังนำข่อยบ่แม่นข่อยมาคาดข่อยบ่เคยไปคาดหวังกับทีมงาน ข่อยควรเดือดร้อนบ่แม่นพวกเจ้าถ้าว่าข่อยต้องการบังเอิญว่าข่อยมีพลังจิตมีภูมิที่สูงที่ข่อยจะมีจิตที่จะจะสร้างเขาอย่างจริงจังเพื่อประโยชน์ของเขาแล้วเขาก็จะรู้ว่าเขาจะทำอย่างขั้นตอนอย่างเขาวิ่งขนาดไหนเขาต้องการอย่างแต่เขาเดินจะทุกมื้อนี่มันอันนั้นอยู่แล้วคือมันจะไปดีอยู่แล้วฉะนั้นถ้าผู้ใดคาดหวังในตัวของพระเจ้าที่เกินไปแนะนำให้ท่านห้ามซะบ่ต้องคาดหวังให้ไปเฮ็ดเอง ให้ไปเฮ็ดเองไปทำเองในสิ่งที่เจ้าเฮ็ดเฮ็ดกับไผก็อย่ายกเว้นแต่ข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าบ่เดินตามเกมไผยกเว้นงานที่ข้าพเจ้าได้เสร็จไปแล้วงานไปแล้วแต่ถ้าว่าอยากมีอำนาจในในสิ่งข้าพเจ้าเฮ็ดเจ้าต้องมาศึกษาในสิ่งข้าพเจ้าเดินจังไดไปจังไดบ่แม่นว่างฟรีเต็มขี้แห่อยู่เฮือน แล้วก็มาคาดหวังต่างๆบลาบลาว่าเจ้าของสลาดเกินเจ้าบ่ผิดแต่เจ้าก็บ่ถูก ข่อยก็บ่ผิด คือกันทุกคนบ่ผิดฉะนั้นแฟร์ๆเนาะเดินตามเส้นทางที่เฮาจะเดินก้าวในสิ่งที่เราจะก้าวเขามีความสุของค์กรมีความสุขนั่นแหละก็สิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาและตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นความจริงฉะนั้นโกเดมอนเนาะเฮากำลังสร้างปัจจุบันนี้โอกาสจะเติบโตยิ่งใหญ่ในส่วนของ สาม เอส เอ็น พี Academy ใหญ่แน่นอนทุกท่านแต่ตามจังหวะที่ข้าพเจ้าวางไว้ถ้าใครคิดว่าเก่งกว่าข้าพเจ้าเฮ็ดอยู่หรือว่าเออบ่พอใจในสิ่งข้าพเจ้าทำมีคำตอบเดียวคืออย่ามาวุ่นวายกัน ข้าพเจ้าบ่ได้สนใจทุกมื้อนี่ก็บ่ได้สนใจอยู่แล้วบ่ได้ไปนั่งคองคอยบ่ได้มา ชื่นชมยินดีมาหยองย่อสรรเสริญมาบ้าบอคอแตกข้าพเจ้าบ่ได้สนใจ เนาะ ข้าพเจ้าบ่ได้สนใจบ่ได้สนใจเจ้าสิมาหาหยังเขาบ่ได้สนใจข้อยสนใจในสิ่งที่มันมีอยู่แล้วและข้อยต้องการจะสร้างสิ่งที่อยู่ให้เป็นประโยชน์ในทิศทางที่ข้าพเจ้านี่ได้วางไว้เท่านั้นเออถ้าเฮ็ดไปแล้วมันบ่สุดเด้มือเจ้าเก่งโพดเจ้าอันนั้นอลังการโพดมันบ่สุดเฮ็ดจังได๋ข้อยก็เศร้าเนาะมันยากหยังบ่เขาสิวุ่นวายนำบ่เจ้าบ่เจ้าก็เฮ็ดของเจ้าไปตัวบ่เจ้าเก่ง ให้เก่งบ่ได้ก็เฮ็ดจังซั่นจะมีความสามารถเจ้าก็เฮ็ดไปจะบ่จะวุ่นวายข่อยหยังแต่ตอนนี้เนี่ยเจ้าสิใช้ข่อยจึงได้ให้เป็นประโยชน์อันนี้คือเวียกของเจ้าแต่อย่ามากดดัน อย่ามาว่างแผนสอนแผนในสิ่งที่ข้าพเจ้าทำข้าพเจ้าก็บ่ได้โง่และข้าพเจ้าก็บ่ทำในสิ่งที่ข้าพเจ้าบ่ได้คิดอันนี้คือข้าพเจ้าจะเป็นลักษณะแนวนี้เนาะฉะนั้นข้าพเจ้าจะบ่อยู่ในเกมไผ จนข้าพเจ้าตายก็บ่ยอมอยู่ในเกมไผเพราะว่าประสบการณ์สิบห้าปีสอนข้าพเจ้ามาแบบนั้น เออสอนข้าพเจ้ามาแบบนั้นบริษัทอลังการยิ่งใหญ่ก็เจอมาเยอะ เออคนดีมากมายเจอมาเยอะ ทุกอย่างก็มาเยอะในสุดท้ายมากก็ย้อนผลประโยชน์สุดท้ายมากก็ย้อนการยอมรับกันแบบพี่บ้าบอบลาบลาอยากให้แต่คนอื่นสื่อส้มยินดี บ่เอาทุกท่านข้าพเจ้าจะตัดไฟในต้นลมบ่คบคนที่บ่อยู่ในทิศทางเดียวกันกับข้าพเจ้าเนาะฝากไว้ให้คิดกันแล้วกันทุกท่าน